และสวยงามจนเหมือนโลกใบใหม่ เซซุโกะดีใจอย่างสุดหัวใจ นั่นคือหนึ่งช่วงเวลาที่งดงามที่สุดของพวกเขา แต่เช้าวันต่อมาหิ่งห้อยทั้งหมดก็ตาย เซซุโกะไร้เดียงสาจนถามว่าทำไมหิ่งห้อยถึงตายเร็วด้วย คำถามสะท้อนโชคชะตาอันโหดร้ายของเด็กทั้งสอง อาหารเริ่มขาดแคลนอย่างรุนแรง เซตะต้องขโมยของและลักของเล็กขโมยน้อยเพื่อเอาชีวิตรอด แม้จะเสี่ยงอันตรายแต่เขาก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เซซุโกะมีอาหารกิน เซนซุโกะเริ่มป่วยและอ่อนแรงทุกวันเธอขาดสารอาหารอย่างรุนแรง เซตะพยายามพาเธอไปหาหมอแต่หมอทำได้เพียงแค่บอกว่าให้กินข้าวมากๆ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ในสภาวะสงคราม เซซุโกะเริ่มเพ้อบางครั้งก็เล่นคนเดียวอย่างไร้สติ เธอสร้างข้าวจากดินและลูกอมจากหิน เอตะตัดสินใจถอนเงินที่แม่ฝากไว้ในธนาคาร เขาได้รับข่าวร้ายว่ากองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งพ่อของเขาสังกัดอยู่ทำลายเกือบหมดแล้ว โอกาสที่จะได้พบพ่ออีกครั้งแทบไม่มี เซตะเสียใจและสิ้นหวังสุดขีด เมื่อกลับมาที่ศาลาเซตะพบว่าเซซุโกะอ่อนแรงเต็มที่ เธอพร่ำเพ้อและขอบคุณเซตะที่ดูแลเธอและมอบขนมที่เธอทำจากดินให้พี่ชาย ไม่นานหลังจากนั้นเซซุโกะก็จากไปอย่างสงบในขณะที่เซตะพยายามป้อนแตงโมชิ้นสุดท้ายให้เธอ เซตะทำโลงศพเล็กๆจากลังไม้ และเผาร่างน้องสาวด้วยน้ำตา เขาเก็บกระดูกของเธอใส่ในกระป๋องลูกอมที่เคยเก็บสมบัติชิ้นสุดท้าย ที่พวกเขาร่วมแบ่งปันความสุขกัน หลังจากสูญเสียน้องสาว เซตะไร้จุดหมาย หิวโหยและอ่อนแอจนเสียชีวิตที่สถานีรถไฟ เรื่องราวจบลงด้วยภาพวิญญาณของเซตะและเซซุโกะมองดูตัวเองในอดีต ทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันท่ามกลางสายไฟแสงระยิบระยับของเมืองใหญ่ในยุคปัจจุบัน